สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะครับน้ำมันนี่อัน ไม่ยางเล่นมาสิไปมามาแต่บ้านไปซื้ออันซื้ออิหยังซื้อบักแตงไปตามกันกินอยู่บ้านนะครับเนาะไปกินอยู่บ้านเพื่อน อันนี้ หมูครับหมู อันฮู้จักกันโดดอันคนที่ว่าคลิปคลิปก่อนๆที่เคยไปบ้านเพื่อนจำได้บ่เออนั่นล่ะวันนี้ครับสิไปบ้านเลยไปเล่นบ้านเพื่อน ไปอันไปกินข้าวบ้านเพื่อนอยู่บ้านไม่มีข้าวกิน นะครับเนาะ วันนี้มาทักทายคือครับว่ามีหยังไรครับ มาบ่โดน เมื่อวานนี้อันที่ว่าอัดคลิปลงอันอัดลงแบบว่าจับกล้องบ่ค่อยแน่นเพราะว่ามีคนบอกว่าส่งความว่าอันน้องบิ๊กอัดอัดคลิปอีหยังแบบว่าบ่เห็นบ่เห็นหน้าเลยน่ะเห็นอยู่จังซี่น่ะมันเห็นแต่หน้าเอิกกันน่ะ กับบ่ฮู้โตกับเพราะว่าคนมันหลายก็เลยจับกล้องบ่บ่ค่อยบ่ถนัดอ่ะนะ นะครับมาเบิ่งกันนะครับเนาะอันนี้เด็กวัดเด็กเด็กจังหวัดไหนนะ
กรุงเทพ
ไม่แม่เป็นคนจังหวัดไหน
อ๋อแม่เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษติ
อืม
เป็นคนศรีสะเกษนะครับเนาะเล่าอันนี้กินปลาแดกเนี่ยโดดปดปดนั่นพี่น้องมือบึ้งเขามือเขาสิเบิ่งจัสตินบีเบอร์พี่น้องนี่คนนี่คอยอิจฉาเขาอะไรนี่เขาสิเบิ่งอันจัสตินบีเบอร์ว่าซั่น อันนั้นน้องไส้เขาเพื่อเสือเสือหนังนะเอ้ยกับน้องใส่เสือหนังคือกันนะพี่น้องเห็นบ่ หน้าบ่คือกันเนาะพี่น้องผู้นึงผู้ให้ผู้นึงผู้ให้ <laughs> เออบ่ไม่บ่บ่แตกต่างกันนะพี่น้อง ทักทายอันนี้เส้นทางเก่าที่เคยหายางมาให้เบิ่ง นี่บ้านบ้านเรานี่เก็บเปิ้ลเลยบ่วะคลิปเมื่อกี้เคยมาถ่ายบ้านหลังนี้อยู่ว่าแอปเปิลมาโหลดในพื้นเลยพี่นะ
อ๋อ
เบิ่งนะครับเด็กหน่อยไม่สิละเด็กชีวิตเด็กน้อยไทยในต่างแดนนะครับเนาะ รถกสิต่ำนะครับเนาะ
เขาจะเลี้ยวเราก็ข้าม
ข้ามได้ วิดีโอยังยังยังเชื่อมต่ออยู่ตอนนี้ ไม่บาง ทักทายได้
โอ้ย
หน้าพี่ไม่ไม่เห็นสิวกันด้วยไหม กล้องดีหลาย อันนี้พระเอกหมอลำนะครับเนาะอันล่ำสองเจ็ดม้วนเนี่ยไปล่ำเหมือนกัน
จักแม่จัก
ผู้เหยียบเตียน เวลาอยู่กับเวลาเห็นกล้องไม่ต้องแบบไม่ต้องไม่ต้องแบบอะไรก็ได้นะ อันนี้เราจะลง YouTube ทักทาย อันนี้ผู้สาวบอกเลยว่านี่ช้ำรักช้ำหนักอะไรพี่น้องห้องไห้นอนห้องไห้อยู่บ้าน คือแต่เขาจะเขาจะบอกพี่น้องว่าเด็กน้อยมีผู้สาวนะพี่น้อง อืมแล้วผู้สาวบอกเลยประมาณนี้ก็ต้องแบบมีสองนิดนึงอะนะ <laughs> นะครับเนาะ ปวดแขนเลยพี่น้อง คลิปสองอาทิตย์แล้วคอยจะไปได้พี่น้องไปเจอกันอีกคลิปหน้าคลิปหน้าคอยสิกินจะแซ่บพี่น้องเมืองคือกัน แต่ว่าคลิปนี้ สิไปบ้านเพื่อนก่อน ถ้าว่างใดสิท้ายเราสวยเบิ่งนะพี่น้อง ติดตามกันต่อไปสวัสดีครับ